วันนี้จะพูดการปฏิบัตินะเนาะ การปฏิบัติมันมีหลายขั้นเด้ ตั้งแต่ขั้นพื้นๆไปไปแหละ ขั้นรักษาศีลกับขั้นหนึ่ง รักษาศีลกับขั้นหนึ่ง ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ศีลก็มีหลายขั้นนี่แหละขั้นหยาบขั้นกลางขั้นละเอียด แต่ขั้นอุกิจ ถ้าเป็นศีลของพระอรหันต์นี่ศีลนั้นมีตัวเดียวเด้ คือคือใจนั่นแหละรักษาใจ ใจรักษาใจให้เป็นศีลตัวเดียวคือ ไม่ทำบาปทั้งทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละมันก็เป็นศีลแล้วว่าล่ะ ที่ท่านว่าศีลมีตัวเดียวธรรมก็มีตัวเดียวก็อันนี้แหละ นั่นแหละ นั่นแหละ <coughs> นิพพานก็เหมือนกันนิพพานก็มีอันเดียวเนี่ยบางคนก็ว่ามรรคผลนิพพานไม่มีพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วท่านเอานิพพานไปด้วย พระสงฆ์สาวกก็เอาไปด้วย แบบนั้นก็มี คือเขาไม่รู้อะไร เขาก็พูดไปตามความคิดความอ่านของเขาเนาะ นั่นน่ะเขาก็นึกว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับสมบัติเงินทองที่ ได้มาก็ใช้จ่ายไปหมดไปหมดไปหมดไป แล้วก็ไม่มีเลยแบบนั้นเขาน่าจะคิดว่านะแต่นิพพานไม่ใช่อย่างนั้นเด้ มรรคผลนิพพานเป็นคุณธรรม มันอยู่ที่ใจ ถ้าใจคนไหนได้มรรคผลนิพพาน ใจคนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ อย่างนั้นไม่ว่าหญิงว่าชายไม่ว่านักบวช ได้ทุกคนมันจะสูญไปไหนนิพพานนิพพานไม่สูญที่คนที่ว่านิพพานสูญนี่คนนั้นไม่เคยภาวนามีแต่นึกแต่คิดแต่อ่านเอาเฉยๆคิดว่ามันจะสูญมันจะหมดการหมดสมัย หมดการหมดเวลา เป็นของล้าสมัยของคืสมัยอย่างนั้นก็มีคิดเอา มันมันมันไม่ใช่ มรรคผลนิพพานนี่ถ้าใครอยากรู้อยากเห็นก็ให้ตั้งใจภาวนา นับตั้งแต่พี่ละไป เริ่มตั้งแต่กอไก่กอกาพี่แหละ ถ้าเป็นนักบวชก็เริ่มตั้งแต่พี่แหละรักษาศีลไปละไป ศีลนี่ต้องให้สะอาดบริสุทธิ์คือศีลนี่เป็นที่พึ่งดิเวลา ท่านไปวิเวกไปภาวนาตามป่าตามดงท่านไม่มีอาวุธปืนผาหน้าไม้เหมือนฆราวาสญาติโยมเหมือนในพงในพานเนี่ยเข้าไปป่าพระเจ้าพระสงฆ์ก็มีแต่บริขารแปดนี่มีแต่บาตรมีแต่สบงจีวร ท่านจะพึ่งอะไร มีด ใบไอ้มีดเล่มหนึ่งก็ไม่มีอยู่ในย่ามท่านก็มีแต่กฎมีแต่บาตรมีแต่บริขารผ้าสามผืนก็เขียไอ้ไอ้ผ้าอาบน้ำนิดๆหน่อยๆเวลาอันนั้นมาท่านก็พึ่งศีลนี่แหละพึ่งศีลพึ่งธรรมนี่แหละเวลาท่านกลัวขึ้นมาพระพุทธเจ้าท่านว่า ถ้าไปภาวนาบำเพ็ญอยู่ในป่าในดงถ้านึกกลัวนึก หวาดกลัวขึ้นมาให้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ถ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้ายังไม่หายก็ระลึกถึงคุณพระธรรม ถ้าระลึกถึงคุณพระธรรมไม่หายก็ระลึกถึงคุณพระสงฆ์ รัตนตรัยสามรัตนะนี่ สามารถปกป้องคุ้มครองพวกคุณได้ท่านว่า มันก็จริงๆเลยล่ะ อาตมาก็เคย เคยทำแล้วไปอยู่ที่กลัวๆเนี่ยโอ้ยอลึกระลึกอะไรไม่ได้แต่ ก็ระลึกถึงศีลถึงธรรมนี่แหละ กำหนดดูว่าศีลเราก็ไม่ด่างพร้อยอะไร ถ้าเราจะตายตรงนี้ พวก ผีพวก อมนุษย์ต่างๆจะมาทำให้เราตายแล้วก็ยอมตาย แต่ผลสุดท้ายมันก็ไม่ตายนะ นั่นแหละ <coughs> ก็พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แหละ คุณพระพุทธเป็นยังไงพุทโธไปว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไล่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยใจมันก็อบอุ่นขึ้นมาอบอุ่นขึ้นมาเป็นงั้นเด้อืม ไม่ใช่ว่าเราจะไประลึกถึงคนนั้นคนนี้หรือบางทีไปกับเพื่อน ไประลึกจะไปอาศัยเพื่อน เพื่อนเขาก็จะตายเหมือนกันสมมติไปกับเพื่อนเพื่อนก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะเนาะเพื่อนก็บางทีก็อยู่ห่างๆโอ้ยเป็นหลายร้อยเมตร ถ้าเป็นอะไรมาเขาก็มาช่วยเราไม่ได้ดอก อย่างเช่นไปอยู่ป่าป่าอย่างนี้เสือเขาจะมากัดอย่างนี้มันก็ต้องตัวใครตัวมันก็เห็นว่าข้างพุทธกาลนะเสือมากัด กัดไอ้พระรูปหนึ่งเข้าไปด้วยกันสององค์ พอเสือมากัดไอ้ข้างพุทธกาลเสือมันเยอะด้วยประเทศอินเดียนะเสือมันกินคน พอกัดปุ๊บเขาก็ยังไม่ตายเขาก็ร้องให้เพื่อนช่วย เพื่อนกับก็อยู่ห่างกันกับญาติจะไม่ไกลห่างกับไม่เกิน ห้าสิบหกสิบเมตรแต่เขาก็เลยได้ได้ยินก็เลยร้องบอกเพื่อนว่าโอ้ยท่านเอ้ยท่าน <coughs> ท่านไม่ต้องกลัวตายท่านเนี่ย ผมก็จะตายเหมือนท่านนั่นแหละนั่น หลังจากมันกินท่านเสร็จแล้วมันก็จะมากินผมนะ คุณต้องให้พิจารณาความตายเป็นอารมณ์นะ ให้เอาความตายเป็นอารมณ์เลยว่าท่านอย่าไปกลัวตายหลังจากนั้นท่านก็เลยได้สติได้พระองค์นั้น ก็เลยระลึกถึงความตายโอ้เราเกิดมากันแค่นี้เนาะ ถึงเราไม่ตาย เสือมากัดมากินนี่เดี๋ยวข้างหน้าเราก็ตายกัน พอระลึกถึงความตาย ท่านก็เลยละ กิเลสอาสวะได้เป็นพระอรหันต์ทันทีเลยเด้สำเร็จคาปากเสือ นั่นแหละ หลังจากนั้นมาก็เลยพระองค์นั้นก็เลยไปกราบเรียนพระเจ้าว่า เพื่อนผมไปภาวนาอยู่ตรงนั้นตรงนั้น โดนเสือกัดไม่รู้เป็นไงแต่ก็ไปกราบเรียนโอ้ พระองค์นั้นท่านได้สำเร็จคาปากเสือเนี่ยพระพุทธเจ้าก็รับรองทันทีเลย อย่างนั้นเด้ เพราะท่านพิจารณาความตายเป็นอารมณ์ แล้วก็อีกองค์หนึ่งกับพระโพธิกัตนะที่ว่าบำเพ็ญฌานเสื่อมเสื่อมแล้วเสื่อมอีกแล้วก็โมโหตัวเองกับครั้งที่เจ็ดนะเอามีดโกนมาเชือดนะคอนะ เลือดก็ ก็ฉุนออกไปกันก็เลย ระลึกถึงเลือดนั่นเด้อืม เป็นของไม่สวยไม่งามชีวิตนี่ก็ของไม่เที่ยงแท้แน่นอนหลังจากนั้นก็ได้สำเร็จอรหันต์จิตมันพลิกปุ๊บทันทีเลยคือเฉือนปุ๊บมันก็ไม่ตายทันทีเห็นไหมล่ะคนเรานะคือท่านมีสติอยู่แล้วท่านเสียใจ อืม บำเพ็ญฌานแล้วก็เสื่อมบำเพ็ญฌานแล้วก็เสื่อมโอ้ยกว่าจะเอาขึ้นมาได้ พอครั้งที่เจ็ดท่านว่าโอ้ถ้ามันเสื่อมอีกเราต้องตายแน่ๆท่านว่า ท่านก็อย่างว่านั่นแหละได้มีดโกนมาก็เฉือนคอเลย <laughs> มีดโกนโบราณใหญ่ๆเด้แม่นบ่ล่ะ แบบที่ทหารเรือเขาพกนะ แบบนั้นท่านเอาไว้โกนผมนะ เฉือนคอก็เลือดก็ฉุนออกไปท่านก็เลยมองเห็นเลือดนั่นนะ ก็เลยระลึกถึงความตาย เอาความตายเป็นอารมณ์ไม่นานท่านก็ได้สำเร็จปุ๊บ จิตก็เข้าพระนิพพานเลย วันหลังที่นี่พญามารมา มา ซอกหามาค้นหาไอ้จิตวิญญาณของไอ้ไอ้พระโพธิกัตนะ จนดินฟ้าอากาศนี่ปั่นป่วนไปหมด พระพุทธเจ้าท่านก็เสด็จมา มารเธอมาทำอะไรเรา ท่านก็บอกว่า มหาวิญญาณพระโพธิกัต อะไรโพธิกัตลูกศิษย์เราตถาคตท่านสำเร็จอรหันต์ไปแล้วท่านจะมาหาทำไมหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอดอกจิตพระอรหันต์น่ะ ถึงท่านจะ เฉือนคอตัวเองแต่ท่านก็ไม่ได้ตกนรกท่านว่าเพราะท่านมีสติก่อนท่านจะตายก่อนท่านจะใจขาด ท่านน้อมนำเอาธรรมมาพิจารณาท่านได้สำเร็จพระอรหันต์ไปแล้ว เธออย่ามาเสียเวลา ค้นหาเลยนะ พญามารขนาดนั้นแหละ ขนาดแค่วิญญาณดวงเดียวเขาก็ไม่ยอมได้มารเขาอยากได้เอาไปเป็นลูกน้อง เขาจะเอาไปเป็นลูกน้องให้ได้ นั่นไม่ว่าพระว่าโยม หลังจากนั้นก็ไม่เจอเลยเด้หาไม่เจอ นี่แหละถ้าว่านิพพานศูนย์ พระพุทธเจ้าจะรับรองได้ไงนิพพานไม่ศูนย์ที่ว่าศูนย์ก็หมายถึงว่า กิเลสอาสวะมันศูนย์ จิตตัวนั้นไม่ศูนย์แต่เพียงแต่ว่าไม่ไม่มีการมาเกิดแก่เจ็บตายอีก นั่นแหละ ไม่มีเกิดแก่เจ็บตายอีกไม่มี คำว่านิพพานตอนนี้นะ เข้านิพพานจิตเข้านิพพานแล้วก็ คือไม่มาเกิดอีกเลยมันอยู่อีกคนละภพละชาติอีก จะเอามาเทียบอีกไหมแต่ พูดได้ก็แค่ว่านิพพานแล้วเท่านั้น เป็นพระอรหันต์แล้วท่านเป็นพระอริยเจ้าแล้วเท่านั้น คือทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้ก็เป็นสมมติบทเป็นคำพูด แต่เราก็ยกมาพูดให้ฟังเฉยๆเป็นกิริยาแต่ตัวจริงๆก็คือจิตของท่านเข้าพระนิพพานไปแล้วหมดกิเลสไปแล้ว ไม่ได้มาเกิด จะมาเกิดอีกอีกก็ไม่มา จะขึ้นก็ไม่ขึ้นลงก็ไม่ลง เรียกว่าจิตพระอรหันต์เป็นอย่างนั้น เป็นได้ทุกคนไม่ว่าหญิงว่าชายว่านักบวช ไม่ว่าฆราวาสขอแต่ให้บำเพ็ญได้เถอะ เพราะธรรมเป็นของกลางๆเลย มันไม่ได้เข้าใครออกใครทำนี้ ไม่ได้มี <coughs> ยศถาบรรดาศักดิ์อะไร คนที่มีเงินมีทองเยอะๆกิเลสเต็มหัวกับภาวนาไม่ได้กะมันก็ไม่มีค่าเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็เห็นว่าไอ้ไอ้ไอ้ อย่างไอ้นั่นน่ะเศรษฐีเขา ทำทานบุญกฐินกับไอ้ที่ว่าไอ้คนใช้เขา <coughs> ที่ว่าไม่มีอะไรจะเอามาทานนะเอาเสื้อผ้าไปขายล่ะนายอะไรนะ นายตินบาตหรือนายอะไรประมาณนั้นแหละเนาะ เอาเสื้อผ้าไปขายขายตลาดใครก็ไม่ซื้อ <laughs> อยาก อยากได้มาร่วมกับพ่อเศรษฐี ซื้อได้นะ คือเขาจะเอาได้มา ถวายเข้ากองกฐิน เขาก็ตีเสื้อผ้าเขาที่เขานุ่งห่มยนราคาเท่าไหร่ บาทหนึ่งบาท ประมาณนั้นแหละ คนก็ผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่ซื้อพอดีมีคนหนึ่ง ก็เลยถามว่าคุณจะขายเสื้อผ้าไปทำไม เขามีเสื้อผ้าชุดเดียว เขาไปเอาใบไม้มาเย็บแทนเสื้อผ้า ขายก็ว่าจะเอาไปซื้อได้จะไปร่วมบุญกฐินกับพ่อเศรษฐีเขาเขาไม่มีเงินอย่างนั้นจะซื้อของไปสมทบกฐินโอ้ถ้างั้นผมซื้อให้คุณเลย ซื้อให้เลย ซื้อแล้วเขาได้เงินนะก็ไป ได้เงินก็ไปซื้อเอาได้นะไปสมทบกับพ่อเศรษฐีพ่อเศรษฐีก็ใจบุญนะเขาก็เลยให้สมทบ หลังจากนั้นเทวดาก็อนุโมทนาเด้ฟังว่า ดีใจกับเขานายตินบาลอะไร จำชื่อไม่ได้ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ หลังจากนั้นก็ คนก็ โฆษณากันแล้วเนาะว่านายนี้มีศรัทธาแรงกล้าอย่างนั้นอย่างนี้ไปที่ไหนก็ก็โจทย์ขันได้ยินถึง หูพระเจ้าอยู่หูจ้ะเขาก็เลยมาเชิญท่านเข้าไป ผลสุดท้ายกับพระพระลานท่านทรัพย์ให้เป็นเศรษฐีทันทีเลยก็อย่างนั้นแหละ พระราชทานทรัพย์สมบัติให้หาว่าเขาเป็นคนมีบุญมีศรัทธา นั่นแหละ เป็นอย่างนั้นแหละ นี่แหละเรียกว่าบุญ อันนี้เรียกว่าการทำบุญนั่นแหละ คนจะเข้านิพพานก็ถ้าบ่มีบุญก็เข้าบ่ได้เลยบุญก็อาศัยไปจากนี้แหละ การให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนา ทานก็เป็น ตัวหนุนหนุนศีลได้ไม่ไม่ใช่ว่าไม่หนุนได้มันมีค่าทั้งหมดนั่นแหละ บางคนก็ว่าทาน เสียเปล่าๆเสียเวลาเปล่าๆไม่ต้องทานไม่ต้องรักษาศีลไปภาวนาเลยอย่างนั้นก็มีที่คนเข้าใจ ไม่ได้มันต้องไปด้วยกันเดินไปด้วยกันนะ ถ้าคนไม่มี การให้ทานมันจะไปรักษาศีลได้ไงคำว่าให้ทานกับอย่างนี้แล้วอย่างพวกเรามาจาก กรุงเทพก็มีมาจากจันทบุรีถ้าเราไม่เสียสละมาแล้วจะมาได้บ่ล่ะเนี่ย นี่ก็คือการเสียสละการให้ทานเนี่ย เสียสละเวลา มา ค่าเดินทางก็มีว่าค่าน้ำมูกน้ำมันต่างๆค่าใช้จ่ายถ้าเราไม่มีเสียสละออกมาแล้วก็มาไม่ได้เนี่ยนี่ก็เป็นการให้ทานแหละเนี่ยที่มาทำบุญนี่นะมากราบ ไหว้ สรีระหลวงปู่ลีเฮานะมาทำบุญให้ทานเนี่ยนี่มันก็ไปอย่างนี้แหละทาน มันเป็นของพื้นๆก็จริงอยู่ นั่นแหละ ต่อไปเขามีโอกาสวาสนาก็รักษาศีลที่นี่ ศีลก็รักษากายวาจาให้เรียบร้อย ไม่ให้ด่างพร้อยไม่ให้สกปรกเนี่ยต่อไปก็ภาวนาต่อไป ภาวนาจะรวมหมดภาวนา มันเป็นของใหญ่การภาวนาเนี่ย ท่านเปรียบเหมือนรอยช้างที่ ใหญ่ที่สุดในทุกวันนี้คือรอยช้างนั่นแหละ การภาวนาจะเปรียบนั่นแหละเป็นของใหญ่ ไม่ว่าทานศีลจะรวมมาที่ภาวนาหมด ทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยว่าสู้ภาวนาไม่ได้แต่ที่จริงมันก็ หนุนกันมานั่นแหละ อาศัยซึ่งกันและกันก็เปรียบเหมือนแขนขาเรานี่แหละขาซ้ายขาขวานี่แหละถ้ามีขาเดียวมันก็เดินได้วันละคนนะมันก็เดินไม่ได้ถึงได้ก็ไม่สะดวก มันต้องมีสองขา สองขาสองแขนมันค่อยครบอวัยวะเห็นบ้าล่ะ ไปไหนมาไหนก็สะดวกไม่ผิด มนุษย์ ไม่ผิดมนุษย์มนา มีแค่นั้นแหละมีอะไรว่าจบแล้ว